อ่ะเริ่ม
วันนี้จะมาพับลูกส้มนะคะ พับ ริบบิ้นยาวประมาณสิบเจ็ดเซนติเมตร พับครึ่ง ทั้งหมดใช้ทั้งหมดสี่เส้น เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่สอดมา หานี้นะคะ เห็น ขึ้นฐานสี่นะคะ เสร็จ จะได้ตามรูป แล้วก็ไปที่ฐานแปดนะคะ เอาเส้นไหนขึ้นมาก่อนก็ได้ เอาเส้นที่อยู่ข้างล่าง หนึ่ง แล้วก็ทับ สอง สาม เสร็จจากตรงนี้แล้วก็เอาเส้นตัวนี้นะคะ เส้นที่สี่สอดเข้าไปล็อก เราก็จะได้ฐานแปด เสร็จแล้วก็จับเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาก่อนก็ได้ค่ะ หนึ่ง สอง พับไขว้นะคะ เส้น เส้นแรก เส้นที่หนึ่ง ทับ เอาเส้นที่สองมาทับ เส้นที่สามทับ เส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับ เส้นที่สาม จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทิ้งเส้นแรกลงไป จับขึ้นมา ทิ้งลง จับขึ้นมา ทิ้งลงไป จับขึ้นมา ทิ้งลงไป จับขึ้นมา เห็น แล้วก็ทิ้ง สอดเข้ารูแรกนะคะ ทิ้งลงไป เส้นที่สองจะสอดรูแรก เดี๋ยวออกรูที่สอง
ทำเป็น นานๆก็ไปพัก กดพักได้
แล้วก็เส้นที่สามนะคะ สอดรูแรกออกรูที่สาม เสร็จ ดึงให้ตึง ก็จะได้รูปร่างลักษณะอย่างนี้ พอเสร็จจากตัวนี้แล้วเราก็เอาจับเส้นไหนขึ้นมาก่อนก็ได้นะคะ นี่คือเส้นที่หนึ่ง นับไปสามเส้น หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ไขว้ลงไป ก็เอานี้เส้นต่อไปเส้นนี้ แล้วก็นับ หนึ่ง สอง สาม ทิ้งลงไป เส้นนี้เราจะไขว้ หนึ่ง สอง สาม ทำเหมือนเดิมนะคะ นับไป สาม ทิ้งลง สาม ทิ้งลง พอเหลือสามเส้น ด้านนี้แล้ว เราเอาเส้นแรกนะคะ สอด สอดเก็บ เส้นต่อไป สอดรูแรกเหมือนกัน แต่ออกไปที่รูที่สองข้างถัดไป เส้นสุดท้ายก็รูแรกออกรูที่สามนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ กลับด้านขึ้นมา ดึงให้แน่น ต้องเก็บทีละเส้นนะคะ เราก็จับเส้นไหนขึ้นมาก่อนก็ได้ เอาเป็นเส้นนี้แล้วกัน นับไปสามเส้น หนึ่ง สอง สาม แย่ ออกไปรูที่สาม หนึ่ง สอง สาม สอดเข้าไป จะได้ประมาณนี้ เส้นถัดไปก็นับไปอีก หนึ่ง สอง สาม เหมือนกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ทำอย่างนี้ไปจนสุดลูกนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ดึงให้เหมือนเดิม ทำแบบเดิม แล้วก็กลับด้านมา เก็บเหมือนเดิม เหมือนเดิมค่ะ ก็ดึงให้แน่น แค่นี้แทนเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ตัดริบบิ้น ใส่สายแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ใส่นี้ด้วย แทน จบแล้วค่ะ